สวัสดีวันศุกร์จ้าสุขสุขคนวันนี้ที่17แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงปังๆในเดือนมกราคมนี้ หน้าที่ส่งลูกชายขึ้นรถสองแถวโรงเรียนจ้า วันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วใกล้จะปิดเทอมแล้วด้วย เจอกันที่บ้านนะเธอ บ๊ายบายเสียงรถดังสักหน่อยนะคะทุกคน ไปเรากลับบ้านกัน อากาศวันนี้ 23 องศาจ้า อากาศเย็น มีลมเล็กน้อย กลับบ้านกันเราจะแวะไปซื้อขนมปังที่ร้านค้ากินกับกาแฟบรรยากาศวันนี้มีลมเล็กน้อย เย็นนิดหน่อย ใส่เสื้อแขนยาวสองชั้นทำให้ร่างกายอุ่นไว้ก่อน จะได้ไม่มีปัญหา พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นแล้วตามหน้าที่เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้ตอนนี้คนก็ขับรถเนาะไปส่งลูกโรงเรียนตอนเช้า ใครยังเรียนอยู่ใกล้จะปิดเทอมยาวแล้วใกล้จะถึงร้านค้าแล้วนะคะทุกคนเราก็จะจอดซื้อของ วันศุกร์วันศุกร์ช้าๆเดี๋ยวรถสวนทางมาถนนแคบไปเลยอะจอดรถแบบนี้เหนื่อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ ถึงร้านค้าแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของ ว่ากันอีกที bye bye สำหรับคลิปนี้จ้ะ